กุหลาบควีนสิริกิติ์ โรซาควีนสิริกิติ์ ดอกกุหลาบกลีบสีเหลืองเข้ม อาจมีขอบกลีบสีชมพูได้บ้าง หากปลูกในบริเวณที่มีอากาศร้อน เป็นดอกกุหลาบที่บานทน และส่งกลิ่นหอมละมุน คุณสมบัติเหล่านี้เกิดจากการผสมสองสายพันธุ์คือ Golden Giant และ Konigin der Rosen ณ เรือนกุหลาบ Grandes Roseraie Du Val de Loire เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดที่กรุงเบลฟาสต์ ไอร์แลนด์เหนือ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม จากนั้นในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายองเดร องดริก ผู้อำนวยการของเรือนกุหลาบแห่งนี้ ได้ขอพระราชทานพระราชานุญาต อัญเชิญพระนามาภิไธยมาเป็นชื่อกุหลาบว่า โรซาควีนสิริกิติ์ หรือกุหลาบควีนสิริกิติ์